ล่าสุดบอกกันช้าๆชัดๆอีกครั้งแล้วก็ฝากบอกต่อกันด้วยนะครับว่าโครงการเปิดสมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นั้นเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดนะครับเอ่อจริงๆประกาศออกมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วว่าจะไม่เกินเดือนมีนาคมปีนี้นะครับพอใกล้ถึงเดือนมีนาคมไอ้ผมก็ทวงถามนักข่าวหลายคนก็ทวงถามก็ยังรับปากอยู่นะเนี่ยคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เนี่ยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังบอกยังไงก็ไม่เลื่อน นะภายในเดือนมีนาคมปลายเดือนอย่างแน่นอนนี่มันก็ปลายเดือนแล้วนะครับสุดท้ายเงียบกริบสุดท้ายก็ยอมรับสภาพออกมาแล้วนะครับว่าเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดนะคือ เลื่อนเนี่ยมันก็เลื่อนกันได้นะครับแต่มันก็ต้องบอกกันเนิ่นๆไม่ใช่ทำงานเป็นแบบว่าคล้ายๆกับว่าแก้ผ้าเอาหน้ารอดไปวันๆโอ้โหแย่มาก แย่สุดๆนะให้ความหวังกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับนะว่าจะเปิดสมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคือเปิดเปิดรอบสุดตั้งแต่ปีหกห้านู่นนะปลายปีหกห้า จะอัปเดตกันสักหน่อยอะคนเก่าก็ยังถือไปก่อนนะครับส่วนคนใหม่ที่รอลุ้นกันอยู่นะครับทุกวันนี้ก็ข้าวยากหมากแพงรอลุ้นซะด้วยซ้ำไปว่าจะเพิ่มเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือไม่ เนี่ยเดือนนี้ยังรับปากเลยนะเดือนนี้ คือจริงๆรู้อยู่แก่ใจแล้วว่าไม่ทัน แล้วหลังจากนั้นก็อ้างระบบพอมาถึงปลายเดือนเนี่ย เนี่ยวันที่ยี่สิบกว่าแล้วเนี่ยก็บอกว่าเลื่อนไปแล้ว นะแล้วแถมเลื่อนออกไปยังไม่มีกำหนดอีกนะครับโอ้เหนื่อยใจคุณผู้ชมทำงานกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนกันแบบนี้นะครับจะทำอะไรยังไงเนี่ยก็ให้มันชัดเจนเป็นรูปเป็นร่างเป็นระบบเป็นระเบียบบอกกันให้ชัดเจนนี่มันถึงจะเป็นมืออาชีพที่ชัดเจนเป็นถึง รัฐมนตรีระดับประเทศนะฮะคุณผู้ชมครับเห็นสภาพการทำงานแบบนี้ก็เหนื่อยใจแทนพ่อแม่พี่น้องประชาชนเหลือเกินนะครับคือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยนะมันก็คลอดออกมาภายใต้เจตนารมณ์ตั้งแต่สมัยยุคของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ก็ให้กันเรื่อยมานะล่าสุดจะปรับปรุงจะตรวจสอบอะไรยังไงเนี่ยโอ้ อ่านแล้วก็เหนื่อยใจไม่มีกำหนดด้วยคุณผู้ชมครับ ผู้ชมอยากสนับสนุนทีมข่าวยุคคนสื่อปากเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับผมต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงที่สนับสนุนแหนมจากเมืองปัวจังหวัดน่านบ้านเกิดเมืองนอนของผมเองนะครับชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เช่นเดียวกันหรือจะ inbox หรือว่ากล่องข้อความผ่านทาง Facebook EasyYukhon Normal ยุคนหรือว่า Easy New ก็ตามแต่นะฮะคุณผู้ชมครับหนึ่งชุดเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นอันนี้เป็นสินค้าอันดับหนึ่งเลยนะครับที่คุณผู้ชมเนี่ยให้การยอมรับแล้วก็ชื่นชมมาอย่างมากเราขายมาเข้าน่าจะเกินปีที่สามแล้วนะครับสามปีขายทุกวันเลยนะครับส่งเนี่ยแทบไม่มีวันหยุดเลยคุณผู้ชมครับเพราะว่ามันอร่อยจริงๆทำสดทำใหม่เป็นสูตรต้นตำรับเมืองปัว หมูมีสิบชุดมีสิบชิ้นนะฮะในนี้เห็นไหมเป็นแท่งเป็นแท่งและเห็นไหมฮะพริกขี้หนูสวนสวยงามเลยครับสดหมดเลยนะครับเนี่ยฮะแหนมยุคนตอนนี้โด่งดังมากโด่งดังมากๆไปไหนก็มีแต่คนทักมีแต่คนรู้จักแล้วก็ชื่นชมนะครับทานกันได้หมดเลยนะฮะเนี่ยครับจะเอาไปกินสดๆหรือจะเอาไปเวฟก่อนหรือจะเอาไปย่างหรือจะเอาไปทอดหรือเอาไปผัดใส่ไข่นะฮะ เนี่ยสูตรต้นตำรับของแท้แน่นอนนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทขายมาสามปีถ้าถ้าไม่ดีจริงเนี่ยนะครับมันขายไม่ได้ทุกวันขนาดนี้อ่ะสนใจพิมพ์ก็สนใจสนใจเข้ามานะครับหรือเข้ามาใน กล่องข้อความหรือด้านล่างครับมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้รับประกันความอร่อยคุณผู้ชมครับรับประกันความอร่อยนะเนี่ยฮะ อีกตัวหนึ่งครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อนอันนี้ก็จากจังหวัดน่านเหมือนกันนะครับผมกินมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นละนะครับบ้านแม่เพื่อนคนนี้ก็ทำไส้อั่วโคตรอร่อยเลยคุณผู้ชมครับก็เลยเป็นที่มาที่เอามาทำนี่แหละครับ หนึ่งชุดนะครับสองร้อยยี่สิบบาทอ่าหนึ่งชุดสองร้อยยี่สิบบาทมีสองแบบนะฮะมีแบบเผ็ด กับไม่เผ็ดนะคุณผู้ชมก็บอกทีมงานได้เลยนะครับสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจลิงก์ไลน์ด้านล่างก็มีหรือกล่องข้อความเพจ normal EasyYukhon ก็ได้นะครับ นี่ฮะคุณผู้ชมครับหนึ่งชุดนะ เนี่ยใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมถามทีมงานถ้าสงสัยตรงไหนนะครับอร่อยจริงๆและที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมทำสดใหม่คุณผู้ชมสั่งมาเราก็เริ่มทำทั้งแหนมทั้งไส้อั่วนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันขายมาสาม สองสามปีละ น่าจะไล่ๆกับแหนมนะคุณผู้ชมถ้ามันไม่ดีจริงเนี่ยมันไม่ขายได้ทุกวันนะครับผมย้ำนะทั้งแหนมทั้งพวกไส้อั่วเนี่ยขายทุกวันนะครับปีนึงหยุดไม่กี่วันนะนะปีนึงหยุดไม่กี่วันขายส่งทุกวันทุกวันทุกวันคนซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องซื้อซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับวันนี้ผมเอามารีวิวให้ดูกันอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเพราะว่า มันเป็นความสำเร็จมันเป็นความภาคภูมิใจของผมกับทีมงานเลยนะครับได้เอาของชุมชนมาขายสนับสนุนดูแลชาวบ้านมีหน้าที่การงานจ้างงานเด็กต่างจังหวัดหลายสิบคนนะครับเท่านั้นไม่พอรายได้ยังเอามาทำข่าวนะจ้างทีมช่างภาพนักข่าวซื้ออุปกรณ์อุปกรณ์จ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ พูดก็พูดนะฮะกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะฮะผม